จริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเราก็พูดถึงเอ่อพูดถึงเอ่อชาวเน็ตของเราท่านนี้อยู่เรื่อยๆนะอยู่เรื่อยๆนะเออนะครับแล้วก็ชอบแซวเขาอยู่เรื่อยๆด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่แล้ว ใช่
เออครับผม
เป็นชาวเน็ตที่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกท่านหนึ่งที่อยู่ใน top list ของเรา
ใช่
ที่แบบว่าอยากจะเชิญมาเป็นชาวเน็ตเนี่ย
อืม
มาตั้งนานแล้ว
ตั้งนานแล้วครับ
แล้วพอมีโอกาสแบบประจวบเหมาะขึ้นมาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออประมาณนี้หลังจากที่เราทำชาวเน็ตมาประมาณขนาดนี้ที่สมควรแก่เวลาแล้ว
แล้วเหมาะด้วยนะ
เหมาะ
คือเขาคือตัวแทนของของเอ่อคนที่เรามองว่าเป็นชาวเน็ตจริงๆด้วย
ใช่
นะครับ
character นี้เลยแล้วล่าสุดนี่ใน Twitter ก็เพิ่งมีนักร้องศิลปินไปกล่าวชื่นชมเขานะผมอ่านอยู่
เอาเลยฮะจริงไหมดิ
เออ ประเด็นเรื่องการแบบออกมาพูดออกมาส่งเสียงออกมาอะไรต่างๆกันนะเพิ่งมีคนไปชมเขาผมดูอยู่
ไอ้ยา เยี่ยงนั้นเอ
เออ
อเอาเลยดินะครับอ่ะเออ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเข้าไปโอ้ย
เออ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 มันต้องจัดมันต้องจัดให้เต็มเออนะครับผมนะฮะอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาอยู่ใกล้ชิดกับชาวเน็ตของเราท่านนี้กันดีกว่าครับ
โอ้ยโอ้ยเข้าไป อ่า ใช่แล้วนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมไปเที่ยวทะเลมาจริงๆผมจะไปแปดวันสิบวันก็ได้
เออ ครับ เออ
แต่พอมีชาวเน็ตคนนี้มาเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้ผมต้องกลับมา
ฮะ ต้องกลับมาให้ให้ไวเออไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเออพลาด
ครับผม เดี๋ยวพลาด
ชาวเน็ตของเราท่านนี้ไปเนี่ยเสียดายแย่เลย
ใช่ คือชาวเน็ตทุกคนเนี่ยก็มีความสำคัญมากๆกับเราอยู่แล้วแต่คนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากๆ
ครับ ครับ เออ
เพราะว่าเราก็เอ่อ
เป็นผู้อาวุโสไหม
เป็นผู้อาวุโส เป็นผู้อาวุโสในทุกวงการ
<laughs> เป็นรุ่นใหญ่
เป็นรุ่นใหญ่
เป็นรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ทั้งนามธรรมและรูปธรรม
ใช่
เออครับผม
เราเนี่ยเคยได้มีโอกาสได้นั่งพูดคุยกับเขา
อ่ะใช่
หนึ่งค่ำคืนด้วยกัน
หนึ่งค่ำคืนด้วยกันเป็นค่ำคืนที่เราจดจำไปอีกยาวนานเออครับผม
ใช่ เราจดจำเลยว่าเฮ้ย หน้าอย่างนี้เหรอ
<laughs> ทำไมดุดุดันได้ขนาดนี้
หน้าหน้าแบบนี้เหรอที่ชีวิตผ่านประสบการณ์มาเยอะขนาดนี้คุณผ่านมาด้วยใบหน้านี้น่ะเหรออย่างเงี้ยโอ้โหตกใจมาก
เออ <laughs> เออ ออกออกจะแบบนะเป็นแบบบุคคลที่แบบใครมองก็รู้สึกว่าโอ้โหคนนี้แบบใจดีเออนุ่มนวล
อ่า ใช่ น่ารักสดใส
ใช่แล้วดูสิแต่ละอย่างที่เจอ
เออ
เออ
แต่ละอย่างที่เจอ ภาษาที่เขาใช้ใน Twitter
โอ้โห
แต่ละอันแต่ละดอกนี่ต้องบอกเลยว่า คม
เฮ้ยเฮ้ย
คม คมคายอย่างโหดเหี้ยม ใช้คำนี้
<laughs> คมใครผมโหดเยี่ยม
คมคายอย่างโหดเหี้ยม
อ๋อโอเคเออ
หลายๆทีมีความรู้สึกเหมือนกันว่าเปิดดูว่าเอ้ย
ครับ
เอ่อคนที่มาต่อล้อต่อเถียงกับเขาเนี่ยยังอยู่ดีไหม
เออ เออ
เปิดดูเปิดดูก็สรุปว่าก็มีเข้าเข้ามาหายหายไปก็มีเยอะแยะเหมือนกัน
ฮะ คือคุณผู้ชมเปรียบเทียบได้เลยเหมือนกับอาจารย์ปิยบุตรเมื่อวานนี้
ใช่
ที่เขาเจอชื่อคุณอะไรคุณบวรเดชใช่ไหม
คุณบวรเดช
ก็อารมณ์เดียวกันนะครับอารมณ์เดียวกันอ่ะเจอชาวเน็ตเราท่านนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โห
เออ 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 ประมาณเดียวกัน
แต่แต่ถี่นะ
ประมาณเดียวกัน
แต่ถี่ใช่ไหมคนนี้
คนนี้ถี่มาก
คนนี้ถี่คนนี้ถี่ถี่
คนนี้ถี่มากและประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหม
ฮะ
แฟนขอไม่เชื่อแฟนด้วยนะ ไม่เชื่อ
<laughs> แฟนขอก็ไม่เชื่อด้วยโอโอเค
ไม่เชื่อ เขาเขามาทางเขาลุยต้องลุย
<laughs> หลายคนอ๋อพี่ติ๊กเจเหรอคะ <laughs> มีคนถามว่าพี่ติ๊กเจป่ะคะเออ
อันนี้เราบิ้วกันมาพอยัง
อ่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บิวพอแล้วนะพอแล้วนะ
เขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเออครับผม
อ่า อ่ะอ่ะเอาเอายัง
ฮะ อะไร
คนเดียวพอแล้ว
สองคนไหมสองคนไหม
สองคนสองคน
อ๋อเหรอเออเออ
ไม่ได้ขอแม่
ไอ้ไม่ได้ขอแม่โอเคโอเคโอเคอ่าครับผมหรือว่าจะนั่งให้กำลังใจได้นะ
อ๋อโอเคเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ๋อโอเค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 
เออครับผมไหนๆก็มาแล้วอ่ะเออครับผมนะนะนะเออเอ้าคุณปาล์ม
อ่า ครับผม
จัดสิต้อนรับสักทีเออ
ต้อนรับสักทีนะครับผม
ครับผม
ชาวเน็ตของเราในวันนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าผมเนี่ยรักเขามาก
ฮะ ครับ
และผมไม่ได้รักเขาธรรมดานะครับบางวันผมรักเขาแบบรักเขาแบบนิรันดร์ด้วยนะฮะไม่รักธรรมดานะฮะ
ฮะ เออ รักเขานิรันดร์
ผมรักเขานิรันดร์เลยทีเดียว
รักเขานิรันดร์อ่า
เออและหลายๆคนก็สงสัยว่านอกจากผมจะรักเขานิรันดร์แล้วเนี่ย
ครับ
ทำไมผมถึงจะมาบอก
เออ
ทำไมที่ผ่านมาน่ะทำไมผมไม่บอก เออ หลายๆคน ก็สงสัยว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราต้อนรับกันเลยนะครับผมต้อนรับชาวเน็ตของเราวันนี้มาถึงสองท่านเลยนะครับผม
ครับ จริงๆจริงๆมาหนึ่งนะแต่นี่เราแบบว่าแอบยัดเยียดเข้ามาบอกว่าคุณต้องนั่งคุณต้องนั่งด้วยแล้วแหละ
จริงๆมาหนึ่ง มาให้กำลังใจก่อนแต่จะนั่งนานแค่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
เออ เออได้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 นะครับ
นะครับผมอ่ะพร้อมแล้วนะครับถึงเวลาแล้วนะครับขอต้อนรับนะครับพี่ปิงปองศิรศักดิ์และคุณพัดชา
ครับ เย้ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเออโอ้โห
สวัสดีครับ
เป็นไงฮะ
คือผมภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ในทวิตเตอร์ทุกวันนี้ผมดูไร้กาจขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ก็ต้องบอกเลยว่าดูเดือด
มันไม่ได้ร้ายกาจก็บอกแล้วว่าคมคายอย่างโหดเหี้ยมไงฮะ
นะฮะ ก็แนว
อ๋อโอ
ถูก
เดียวกับ
เคครับ
แล้วอันนั้นถูกแล้ว
อาจารย์ปิยบุตรอ่ะเออเปรียบเทียบกับแขกรับเชิญเราเมื่อวาน
ใช่
อุ้ยนี่ผมก็
ใช่
นะ
เพิ่งเจอ นี่ผมก็เพิ่งเจอคนที่เขาเป็น
อ่ะ
เอฟ ซี เอฟ
ฮะ
ซี อาจารย์ปิยบุตรอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
อ่า
คุณบวรเดชเนี่ย
เอาเหรอ
ฮะ
โอ้ย ผมเข้าไปทักเลยอยู่ดีๆเขามากด follow ผม
เฮ้ยจริงไหมนี่
เอาเหรอ
เออผมก็เลยเข้าไปถามเขาอุ้ยกด follow เราด้วยเหรอ แล้วเขาก็เขาก็เลิก
เออ
follow ผมเลย
<laughs> คือทักปุ๊บไปเลยเหรอเอ้ยโธ่แหมอ้าวเดี๋ยวนิดนึงคุณพัชชาครับ
ใช่
อ่าทำไมฮะ
เออนั่งนั่งอยู่นะทำไมนั่งขำคิกคักคะ
บอกแล้วว่าห้ามก็ไม่ฟัง
ก็ขอแล้วใช่ไหม
บอกแล้วรู้อีกทีก็คือ คนนี้เขาโค้ดมาเรียบร้อยแล้วอ่ะกด
ครับ
unfollow เราทำไมล่ะ
เอา และในใจเนี่ยคิดแทนบวรเดชเลยนะ
เออ
บวรเดชคงคิดในใจว่าไอ้เหี้ยกูจะซุ่มมึง
เออ
ทักกูทำไม
ไม่แต่ถ้า
กูจะซุ่มอ่ะ
ถ้าเด้งมาขนาดนั้นนะเนอะเออมันก็ต้องทักทายหน่อยคนนั้นเขาก็
เออ
แหม
ถือว่าเป็นเซเลบทวิตเตอร์ไหมฮะ
สเลบ
เฮ้ยใช่ มันมันไม่ทักได้ยังไงเราให้เกียรติเขาเขาเป็นเซเลบเลยนะ
เออ เออใช่ไหม
เออ
เออ
สักหน่อยเด้เออ
แล้วก็แล้วก็หายไป
เออรู้สึกน้อยใจไหม
อุ๊ย
เออ
ถามเขาหรือถามเรา
รู้สึกน้อยใจไหมที่
ถามลุงถามลุงเออ
ที่แค่ที่แค่เข้าไปทักว่า follow เราด้วยเหรอแล้วเขา
เออ
unfollow เลยอ่ะ
อันนี้เอาจริงเลยนะผม
เออ
เออ
คิดว่าเขาคงไม่มีเวลามาน้อยใจอะไรผมหรอกเพราะว่าเขาเขาต้องทำยอด
อ๋อต้องทำยอด
ไม่ไม่เขาช่างมันสิ
เออ
พี่น่ะน้อยใจไหม พี่น้อยใจไหมที่เขา unfollow ไปน่ะ
เออ
ก็นิดนึงเหมือนกัน
อ๋อใช่มันก็เจ็บอะเนาะ
เออ
ก็นิดนึงเหมือนกัน
เออ
ก็แบบพออยู่ดีๆเลิก unfollow ไปแต่ก็ยังพูดถึงเรานะ
อ่ะเหรอ
อ๋ออ๋อ
อ้าวอะไรวะ
เออก็
มีพูดถึงแต่ว่าไม่ฟอล
เออเราก็แบบเอ๊ะอะไร
เออ
เออ
ก็อุตส่าห์ก็อุตส่าห์ทักแล้วว่า follow เราด้วยเหรอ
เออ
เออ
อืม
แล้วทักแค่นี้ด้วยนะ
ใช่แล้วก็ไปเลย
ไม่แน่เขาอาจจะกลัวพี่มากนะ
เออ
อืมไม่
เขาขี้เขินหรือเปล่า
เขาอาจจะเขินเออเขาอาจจะเขิน
ตื่นเต้น
ก็ ก็ไม่รู้ดิก็คือแบบคือถ้าแค่ทักไปแค่นี้แล้ว
เออ
unfollow เลยอ่ะผมว่าน่าจะกลัวแล้วแหละ
เขินผมว่าเขิน
เขิน
คือกลัวป๊อกกับกลัวปองเปล่า
เออ
เออใช่ป่ะ
หรือว่าแบบ
กลัวทั้งป๊อกกลัวทั้งปองเปล่า
เออ
เออ
หรือว่าเขากลัวคู่หูป๊อกปอง
ป๊อกปอง
หรือเปล่า
ป๊อกปองใช่ไหมฮะเออป๊อกปอง
ป๊อกปองอะป๊อกปองน่ากลัวมากนะ ป๊อกปองน่ากลัวมากแล้วมาสไตล์เดียวกันด้วย
เออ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 
คือคนที่ถูกต่อล้อต่อเถียงด้วยโดยป๊อกปองเนี่ย
ฮะ
ต้องเขาต้องคิดในใจนะว่า คนที่พิมพ์ใส่กูคือหน้านั้นจริงๆเหรอวะเราต้องคิดนะ
เออ คือควรจะเป็นป๊อกปอมปาล์มไหมจะได้เป็นสามปอ
ปั๊บ ปาไม่ได้ผมผมมัน obvious อยู่แล้ว
อ๋อ obvious ใช่ไหมเออ
เออคือถ้าหน้าอย่างนี้ใช้ภาษาแบบนี้เนี่ยคนมันก็จะ
เออ
get ว่าเออหน้าอย่างไอ้ปาล์มใช้ภาษานี้ก็เหมาะสมอยู่แล้วแต่พอเป็นหน้าพี่ปองเนี่ย
เออ อ่าอ่า เอ อ
มันต้องคิดไงมันต้องคิด
ก็เป็น
เฮ้ยแต่หลังๆผมเบาลงแล้วเพราะว่าเพราะว่าผมเริ่มเกรงใจ
เออ เบาแล้วเหรอ
อ๋อเกรงใจ
<laughs> เกรงใจเกรงใจหลายคน
ทำไมทำไมด้านข้างเขาดูไม่เชื่อเลยฮะ
เออเกรงใจใครเกรงใจใคร
เกรงใจใคร
ก็ไม่ได้ไม่เชิงเกรงใจหรอกคือเริ่มรู้สึกว่าหลังๆก็คืออันนี้อธิบายก่อนสาเหตุที่ผมออกมาวอเละเทะ
อ่า ครับครับ
อืม
เอออยู่อยู่พักใหญ่เนี่ยอยู่เป็น
อ่าอ่า
อ่า
ปีเนี่ยคือ
ครับผมครับ
มันมาจากว่าผมเองอ่ะเป็นคนใน generation อ่ะ generation X อ่ะพูดตรงๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่าครับผม
อ่า
อ่ะแบบกะคร่าวๆแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
อ่า
คือคน generation ผมเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะแบบอ่ะเขาจะเล่น Twitter ไม่เยอะใช่ไหม
อ่า
อืม
เออแล้วก็อาจจะแบบอ่ะก็พูดตรงๆก็ก็เสพ Top News บ้างอะไรบ้างอะไรก็ว่ากัน
อ่าอ่า
<laughs> ช่อง
ไป
อ่าอ่าอ่า
ตัวบนไหมเออ
คุณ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 พูดตรงมากเขา
อุ้ย อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ก็โปรโมทเขา
เรียกช่องตัวบนช่องตัวบน
ไม่เป็นไรเขาได้ยินเขาก็ดีใจว่าเออเข้าใจ
ได้เออ เขาก็ดีใจ
เออก็ได้ airtime
เขาถูก
อ้าว
เออ
เขาก็ได้
เออเออ
นี่นอก
airtime
เออ
นอกจากคุณปาล์มแล้วยังมีเพื่อนพี่ปองด้วยนะที่ติดตาม
ใช่
เออ
ช่องนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือ
<laughs>
ก็คือตอนช่วงนั้นนะผมเริ่มคิดมันมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือไออ่าเรารู้กันว่าบนโลกของโซเชียลบางทีมันไม่ใช่ทุกอย่างอะ
เออ อ่ะ
อ่า
ทุกอย่างก็คืออัลกอริทึมบางอย่างมันเป็นเป็นสิ่งที่เราสนใจมันเลยเห็นใช่ไหม
อือฮึ อ่าครับผม
อ่า
ทีเนี้ยผมก็สัมผัสได้ว่าเพื่อนฝูงผมเยอะมากเลย
อืม
อืม
ก็คือมันยังเอาใช้คำว่ายังเหลือแล้วกัน
อืม
อ่า
<laughs> คือเพื่อนฝูงที่ยังที่ไม่ได้มีมีความคิดทางการเมืองหรือทางสังคมแบบเดียวกับเราอะ
อืม
ที่ยังมีเหลือบ้างที่ยังพอคุยกันได้เนี่ยสัมผัสได้ว่าบางคนเขาไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นอย่างนี้ว่ามันมีอย่างนี้สิ่งนี้เกิดขึ้นมันมีอะไรแบบนี้อยู่จริงๆไอ
อ๋อ เออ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  เออเออ
โอมันมีจริงๆนะเว้ยหรือว่าแบบ
เออเออเออ
ไอ้เพจการเมืองที่มันแบบ อ่าแบบแบบดูบูลลี่หรือละเมิดสิทธิความ สิทธิมนุษยชนมากๆมันมีอยู่จริงๆนะ
เออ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 
อืม
เว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
แล้วบังเอิญว่าช่วงนั้นจำไม่ได้ว่าทวิตหรือว่าตั้ง status Facebook อะไรสักอย่างแล้วก็ทัวร์ลง
เออ
อืม
ซึ่งประกอบกับช่วงนั้นโชคดีมากเลยคือช่วงนั้นผมเป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อครับผม
เหมือนกลายบอกว่าเป็นโชคดีงงปะ
เออกำลัง
เดี๋ยว
เออ
กำลังกำลังจะถามอยู่เลยว่าเออแล้วมันโชคดียังไง
มันพร้อมกันยังไงวะ
มันมันทำไม
ครับพี่เออครับผมเออๆๆ
คือมันเป็นอย่างนี้ คือมันเป็นช่วงที่ผมได้ยาจากหมอ
เออ
แล้วทีเนี้ยช่วงนั้นน่ะพอได้ยาจากหมอมันเป็นช่วงที่อารมณ์นิ่งมากคือ ไม่โกรธไม่เศร้า
อ๋อโอเค
ไม่ไม่อะไรทั้งสิ้นโคตรนิ่งพอนั่งอ่านเฮ้ยกูไม่รู้สึกอะไรกับสิ่งเหล่านี้เลยเว้ย
เออ เฮ้อ
อา
เออ
เอ้าสนุกสิวะ
<laughs> สักหน่อย สักหน่อย
เอ้า
บูลลี่โดนบูลลี่แล้วไม่เจ็บ
มาเลย ก็เลยแล้วก็เลยก็เลยตอนนั้นก็เลยเกิดเป็น
เออ
คำอ่าโครงการอวดสลิ่มให้โลกรู้
อ๋อเออ
ซึ่งก็คือผมก็คือปล่อยให้พวกนี้เข้ามา
อาๆๆๆ
แล้วก็ เอาให้เพื่อนๆผมอะ
อา
ได้เห็นว่ามันมีสิ่งนี้อยู่จริง
อา
เออมันมีโลกด้านนี้จริงๆที่คุณที่คุณไม่เคยเห็นน่ะ
อะฮะ เออๆๆเอ
อา
เออมันมีอยู่จริงเว้ยไอ้ที่เออซึ่ง
อๆๆๆโอ้ อันนี้ก็คือทำเพื่อให้เพื่อนได้ดูงาน
ใช่ครับ
อา
ก็คืออ่ะ
พาเพื่อนๆมาดูงาน
ใช่
ก็เป็นการขยาย engagement ให้กับคนเหล่านั้นด้วย
ก็คือเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่เห
เออ
พา
<chuckles> ใช่
รอ
เออ
พาทัวร์มาดูทัวร์
เออพาทัวร์มาดูทัวร์
อ๋อพาทัวร์มาดู
อ่
เออ
ทัวร์
า
พาเขามาเปิดโลกด้วย
อา
ซึ่งซึ่งก็โอเคครับช่วงที่ผ่านมามันเฮ้ยมันได้ผลอยู่เหมือนกัน
เออ
อา
มันมันมีใช้คำนี้มันมีเพื่อนหลายๆคนก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะแบบ
อะฮะ
แกว่ง
อาอาๆ
แกว่งกับความเชื่อเดิมๆหรือว่าข่าวข่าวเดิมๆที่เขาเคยได้รับอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ เออ
เออ
ซึ่งก็ถือถือว่าได้ผลแต่ช่วงหลังๆเนี่ยผมเกรงใจเพื่อนๆเรา
เออ อา
ที่เขาเป็นคนที่มีความคิดการเมือง แบบคล้ายๆเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อาๆๆอะฮะ
ซึ่งบางทีเวลามันเด้งขึ้นมาบนทวิตหรือเฟซบ่อยๆบางทีมันก็แบบมันก็อาจจะ
อืม
toxic เขา
เออ
อะไรเงี้ย
อืมๆๆๆ
ๆๆๆๆๆ
คือบางคนเขามันกับเราไง
เออๆๆๆๆ
เออแต่มันก็มีเหมือนกันบางคนที่แบบอ๋อพี่ปอง
แบบพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออ
อา
ไม่ไหวแล้ว
อา
เออๆๆๆเออ
มีมีแต่ทวิตพี่
อาๆๆๆๆ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ๆๆๆๆๆ
ก็เลยเออถ้างั้นช่วงนี้ก็เลยเริ่มอ่ะถ้างั้นเราก็เริ่มหยุดเถียงแล้วก็เริ่มบล็อกไปบ้างแล้ว
อาปล่อย
อา
เออ
ปล่อยไปปล่อยไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืมเพราะว่าแล้วส่วนหนึ่งโดยรู้สึกว่าผ่านมาหนึ่งปีเฉพาะในสังคมส่วนผมนะ
เออ
อืม
เออคือ ถ้ามันพูดขนาดนี้และเอาตัวอย่างมาให้ดูขนาดนี้ถ้ายังคิดไม่ได้
เออ เออ
ไม่น่าคิดได้แล้ว
ครับผมก็เอ่ออุเบกขานะ
อ๋อ อ๋อโอเคๆๆๆๆ
เออก็เลยก็เลยโอเคถ้างั้นก็ไม่ต้องพยายามอะไรต่อมากก็ได้มั้งเออก็
เออ เอ อ ก็ถือว่าได้ทำเต็มที่แล้ว
เออ
ใช่แล้วก็เออแล้วก็แบบเออก็กดหัวลงเยอะขนาดนี้ได้อ่านขนาดนี้ก็
เออ เออ
แล้วแต่พิจารณาแล้วครับท่าน
เออเออก็แล้วแต่แล้วกันครับอืม
เออๆๆๆๆเออ คือใครที่เข้ามาร่วมในโครงการนี้อะ
ครับ
โครงการเอ่ออะไรโครงการอวดสลิ่ม
อวดสลิ่มให้โลกรู้
อวดสลิ่มให้โลกรู้เออ
ให้โลกรู้เนี่ย เอ่อถ้าคุณถ้าคุณผ่านเข้ามาแล้วคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่โชคดีแต่ถ้าคุณเอ่อผ่านมาแล้วยังไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็ก็ไม่เป็นไรก็ก็ตามนั้นก็ว่ากันไปไม่เป็นไร
อา ก็เออก็ก็ต้องปล่อยเขาไป
เอออย่างน้อยอย่างน้อยเราก็ถือว่าเราได้ริเริ่มต้นโครงการแล้วก็ถือเป็นเรื่องที่ดี
เออ
ใช่ครับ
ครับผมครับผมแต่ว่าผมว่าดีนะคือแบบว่าที่ที่มีการแบบเปิดให้ได้เห็นกันบ้างอ่ะเพราะผมว่าไม่ใช่แค่เฉพาะเอ่อเพื่อนๆของพี่ปองเท่านั้นน่ะผม
<clears throat> นะฮะ อา
ฮะ
ว่าคนที่เขาเป็น follower ของพี่ปองอ่ะ
อา
ฮะ
ที่เขาอาจจะมีแนวคิดทัศนคติทางการเมืองเป็นอีกอีกด้านหนึ่งอ่ะที่ตรงกันข้ามกับเราอ่ะ
อ่าครับ
อืม
เขาก็อาจจะได้เห็นด้วยว่าเออเฮ้ยมันมีอย่างงี้ว่ะ
ฮะ
อา
และอีกอย่างด้วยที่สำคัญช่วงนั้นที่ทำเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคนเริ่มกลัว
เออ อืม อืม
คือทัวร์มันลงเยอะซะจนแบบความ toxic ในชีวิตมันเยอะซะจนคนเริ่มไม่อยากพูดถึง
อืมอืม
เอออือฮึอืม
อืม
เออเริ่มพยายามพูดถึงมันน้อยลง
อืม
อืมอืม
เพราะว่าแบบไม่อยากจะ toxic
อืม
กับ
อืม
อืมอือฮึ
ชีวิตอะเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาก็ช่วงโควิดอะไรทั้งหลายนะครับทุกคนมันแบบ
เออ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 
มันเจ็บช้ำแล้วอ่ะ
ก็เครียดอะก็เครียดแล้ว
ก็หนักแล้วนะก็หนักแล้วนะ
คือช่วงเนี้ยกำลังกำลังเริ่มกลับมาทำมาหากินกันใหม่อีกรอบอะพยายามจะฟื้นนะทุกคนก็แบบเครียดกับชีวิตตัวเองพออยู่แล้วอะ
ครับครับ
อืม
อืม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 
ก็เริ่มไม่มีใครอยากพูดแล้วผมสังเกตสังเกตดูนะหลายๆคนเลยอะคือแบบ
อืมอืม
หลายๆคนที่ทัวร์เคยโดนทัวร์ลงหนักๆอะเริ่มเริ่มเบากันลง
อืม ตอนนี้ตอนนี้ก็ก็เงียบเงียบเงียบกันไปบ้างละอืม
ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้ดีวะเพราะเขาอยากให้เรากลัว
อืม เออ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 
อืม
อืมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออถ้างั้นก็
เออ
อ่ะกูเป็นสายล่อฟ้าคนเดียวไปเรื่อยๆก็ได้
<laughs>
จริงๆไม่ได้มีแค่ผมหรอกนะมันมีหลายคนเพียงแต่ว่าผมพูดว่าในสังคมฝั่งผม
เออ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  ครับพี่
อา
ผมก็จะดูผมก็จะดูสายล่อฟ้านิดนึง
เออ อา
อา
เออเออ
คือทุกครั้งที่ทำอะไรก็จะมีคนไม่สบายใจเยอะ
เออ
อา
หน่อย
ไม่แต่ว่ามันแปลกนะเพราะว่าคืออย่างที่บอกไปคือพี่ปองอ่ะลุคพี่ลุคพี่มันดูแบบ
อาแต่ลุกไม่เกี่ยวไง
nice อะ ก็รู้ก็เข้าใจแต่แม้กระทั่งที่คุยกันตอนนี้เข้าใจป่ะมันก็คือแบบ
ลุกไม่เกี่ยว เออ
คือพี่อยากคุยอะไรพี่คุยได้เลยนะพี่คือเราเรามีความรู้สึกอย่างเงี้ย
เออ ใช่
คือเจอพี่ปองแล้วแบบเฮ้ยพี่ปองอยากคุยเรื่องอะไรว่าเลยพี่เพราะว่าคือรู้สึกว่าฟังอะไรก็ตามจากคนคนนี้เออยังไงก็
เออ เออ
nice อะ
ใช่
อ่ะ
เข้าใจป่ะเออ
อางั้น
ติดตามกันต่อไปค่ะคุณผู้ชม
ติดตามมาต่อไปโอเค
ติดตามกันต่อ
เดี๋ยว
คุณพัชชาได้เตือนแล้ว
ไปค่ะ
เดี๋ยวรอดูเข้าไป follow Twitter พี่ปองได้
ครับผม
เขาเข้าเข้าไป
<laughs>
follow ได้
ไปตามกันเยอะๆ
เออ
นะ
นะไปตามกัน
ตามกันเยอะ
แต่บางทีอาจจะแบบขาดตกนิดนึงเพราะว่าเวลาพี่ปองโค้ดใครอาจจะเป็นคนที่เราบล็อกบล็อก
เยอะๆนะ อ๋
ๆอ๋อ
กันเยอะนิดนึง
โอเค
อโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเห็นพี่ปองโค้ดมาก็ประกลับไป
โอเค
follow กันใหม่
เออ
อ่ะ
เออไปให้มันซ้ำๆกันไปอย่างเงี้ยนะฮะดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
นะ เนอะเนอะเนอะเออนะครับจริงเลยครับเอ่อคุณปองเราก็เครียดอยู่แล้วพอไปดูความคิดพวกนี้แล้วรู้สึกหยะแหยงโอ้นะครับ
นะ
อืม
นะฮะเอ่อคุณราหูบอกว่าตีกับสลิมในทวิตสนุกจะตาย
เออ
<laughs> คุณ
คือ แต่ว่า แต่ว่าสิ่งสิ่งหนึ่งอะที่ที่พาก็ไม่ได้คิดมาก่อนถ้าพี่ปองไม่ไม่มาหลิมจ้าให้ดู
เออ เออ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 
อ่าลิมจ้า
ที่
หลิม
ลิมจ้า
นี่ที่ที่นี่เขามีชื่อเล่นไม่ต้องอวดสลิมให้โลกรู้มันยาว
จ้ะ เออ เออฮะ
เออ
ที่นี่เขาเรียกหลิมจ้า
หลิมจ้ะเออหลิม
ลิมจ้า
อ๋อ
จ้ะ
คิดถึงคิดถึงก็ลิมจ้า
เออหลิมจ้ะ
คิดถึง
อ่าอ่า
หลิมจ้า
เออ
อ่า
ลิมจ้า
หลิมจ้ะเออ
คือเวลาหลิมจ้าอะ
ครับ
พี่ปองจะแบบว้ายทำไมเหมือนโพสต์เหมือนเหมือนกันเลยนี่ก๊อปมาทำไมไม่เปลี่ยนอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือกลายเป็นล้อกลับอะ
เออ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 แซวกลับ
อ๋อ
เออ
แซวกลับ
แบบว้ายนี่แบบเหมือนคนเมื่อกี้เลยอะไรเงี้ยเออแบบ
เฮ้ยแต่ว่าเอาจริงๆคือ
เออ
สิ่งเหล่านี้มันใช้ความพยายามในการ create เยอะเหมือนกันนะครับ
เออโอ้อยู่แล้วครับ
เอาแน่นอนแน่นอนใช่ใช่ใช่
มันใช้พลังงานนะเว้ย
ใช่
คือแบบเอ๊ยยังไงที่มันจะแบบ
เออ
อ่าไม่บูลลี่
อ่า
เออหรือถ้าบูลลี่ก็บูลลี่ให้เบาๆหน่อยแล้วกันเออ
อ่า
อ่าอ่าไม่ไปทำแบบที่เขาทำ
อ่า เออใช่
คือคือมันเหนื่อยตรงไหนรู้ป่ะมันเหนื่อยตรงที่ว่าพวกเราอ่ะต้องมีต้องพยายามมีมี
อ่า
มีศีลธรรมอ่ะ
อ่า
เข้าใจปะ
อ่า
ต้องต้องพยายามแบบมีศีลธรรมมากกว่ามันหน่อยเว้ย
เออ
กูเลยต้องแบบ create แล้วกูต้องใช้พลังงานเยอะเป็นพิเศษในการที่ต้อง create เพื่อให้มีศีลธรรมกับพวกมึงหน่อยอ่ะ
อ่า
ก็
เข้าใจปะเออ
ใช้ใช้ใช้พลังงานเยอะกว่าทำคอนเทนต์อีกครับ
นั่นดิฮะ
ใช่
เออ
เออกับการ อะไรกับพวกนี้
มันก็เป็นมันก็เอ็นดูแหละ
ก็ท้ายที่สุดถึงเป็นยังไงล่ะ
เออ
ก็อย่างเมื่อวานเนี้ยแขกของเราเมื่อวานเนี้ยก็เป็น
ก็อันนั้นก็
เป็นเป็นอะไรล่ะเออนะฮะเป็นอวยอะไรล่ะ
เออ เป็นอวยเป็นชมเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอวยอะไรเล่า
เออ มึงเป็นอวยอะไรแล้ว
เออมึงเป็นอวยอะไร
เออมึงเป็นอวยอะไรเราเว้ย
มึงเป็นอวยอะไร
อาจารย์ ไม่ทันแล้วนะอาจารย์ป๊อกคนแคปกัน
ไม่ทันครับ
โอ้โหแล้ว
ทั้งประเทศแล้วนะตอนนั้นอะ
แล้วมันเป็นจังหวะที่ดีที่มันเป็นแบบเหมือนปรับอัลกอริทึมในใน
ไม่ทันครับ ฮะ
Twitter ที่สามารถทำให้เห็นได้ว่าข้อความนี้มีคนเข้ามาเห็นมันกี่ครั้งอ่ะ
ฮะ
อ่า
แล้วแม่งเป็น
อ๋อจำได้
ใช่ใช่
ล้านเป็นล้าน
ใช่คนเห็นเป็นล้าน
เป็นล้าน
โคตรเดือดเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปดูของพี่ปองบ้าง
ใช่
นะว่าแบบว่ามีมีแบบ engagement เท่าไหร่
ไม่ไม่ต่างเพราะเขาเพราะเขาคือคู่หูปอกป่อง
ป๊อกปองครับป๊อกปองครับเออป๊อกปองฮะเออนะฮะ
ปอกป่องปอกป่อง ปอกป่อง
อ้าวคุณจินขอบคุณนะครับบอกว่าเปิดมาเจอพี่ปิงปองเพลงแทนใจลอยขึ้นมาบนหัวเลยครับ
ค่ะ
อ่
อ๋
โอ้ขอบคุณครับ
า
อนะครับผมนะฮะคุณทีนิวส์นะครับลิมจ้ะได้ยินไหมจ๊ะเออนะครับ
ดิ่มจ๊ะ
อืมจ้า
นะฮะ
อืม
คุณพี่หมีเบอร์บอกว่ามีศีลธรรมกับพวกนี้ ยากจัง
เวลาต้องพยายามฮะต้องพยายาม
นะฮะ สนุกนะเวลาหลิมจ้ะมาป่วนเนี่ยเพลินดีจิตสงบลงมากด้วยหลังเจอข่าวไอ้สารพัดลุงเออครับผมนะฮะ
เออ อ่าไอสารพัด
ไอ้สารพัดนะฮะไอ้สารพัดลุงนะครับนะฮะเออคุณธนาหนูว่าเป็นล้านอาจารย์เออเป็นล้านอาจารย์เออเป็นล้านอาจารย์เออนะครับ
ไอสารพัดลุง เออ เออ เป็นล้านอาจารย์ เออ